อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันในคลิปที่สามสำหรับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้บทที่สองกันนะคะเรื่องออมไว้กำไรชีวิตนักเรียนมาเปิดหน้าสิบเก้ากันนะคะเรามาเรียนรู้และมาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
บทนี้ชี้ให้เห็นความจำเป็นของการออม รู้จักใช้ รู้จักถนอม รู้เก็บหอมรอมริบไว้ ชื่อเงินตราแต่โบราณเปลี่ยนแปลงผ่านไปตามสมัย คำพังเพยสำนวนไทยสุภาษิตคิดมาเตือน มีสลึงพึงประจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน เสียงอ้อมท่องกลอนสุภาษิตสอนหญิง ดังเจื้อยแจ้วอย่างมีความสุข ตรงหน้าอ้อมมีเศษสตางค์สีทองกองใหญ่ บ้างเป็นเหรียญสลึง บ้างเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ แม้ว่าจะชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย แต่เศษสตางค์เหล่านี้ไม่ค่อยมีใครต้องการ แม่ค้าในตลาดหรือเด็กขายพวงมาลัยตามสี่แยกก็ยังไม่รับ อาจเป็นเพราะมีขนาดเล็กเกินไป จับไม่ถนัด หน่วยการซื้อขายเดี๋ยวนี้มักจะคิดเป็นบาทมากกว่าสตางค์ แต่อ้อมก็รับหมด โดยไม่รังเกียจ เพราะมีแผนอยู่ในใจ อ้อมเตรียมขวดโหลไว้ใบหนึ่ง วางไว้ที่ชั้นวางของ อ้อมจะบอกทุกคนในบ้านว่า ถ้าใครไม่ต้องการเศษสตางค์เหล่านั้น ให้เอามาหยอดใส่ขวดโหลนี้ อ้อมจะเก็บสะสมไว้เอง ทุกคนร่วมมือดีมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง ขวดโหลมีเศษสตางค์สีทองเกือบเต็ม อ้อมเทเศษสตางค์ลงบนโต๊ะ แยกเหรียญออกเป็นสองประเภทไม่ปะปนกัน อ้อมนับเหรียญใส่ถุงพลาสติกเล็กๆ ถุงละห้าสิบบาท ใครจะเชื่อบ้างว่า อ้อมมีถุงที่ใส่เงินครบห้าสิบบาทถึงสิบถุง เศษสตางค์ที่เหลืออีกเล็กน้อย อ้อมใส่ไว้ในขวดโหลตามเดิม เพื่อรอการสะสมใหม่ ส่วนถุงสตางค์นั้นอ้อมเก็บรวมไว้ในถุงผ้า ตั้งใจจะเอาไปเก็บในห้องนอน มีความสุขจังนะพี่อ้อม ท่องกลอนดังลั่นบ้านเลย ออสยื่นหน้าเข้ามาทักทาย อ้อมชูถุงผ้าให้น้องดู พร้อมทั้งเล่าที่มาของเงินในถุงให้ฟัง คราวนี้ออสไม่เพียงแต่ยื่นหน้า แต่เดินเข้ามาจับถุงผ้ายกขึ้น หนักจังเลยพี่อ้อม โอ้โห มีเงินตั้งห้าร้อยบาท เป็นเศรษฐีแล้วนะนี่ ว่าแต่ว่าลูกสตางค์พวกนี้จะไปซื้ออะไรได้ล่ะ ออสทำเสียงล้อเล่น อ้อมยิ้มกริ่ม ดึงถุงสตางค์กลับคืน เขาเรียกเศษสตางค์จ้ะ ไม่ใช่ลูกสตางค์ เอาไว้คอยดูก็แล้วกัน แล้วอย่ามาอิจฉาพี่นะ ถ้าเพื่อนๆเป็นอ้อมจะทำอย่างไรดี กับเศษสตางค์ที่ไม่มีใครต้องการนี้ ที่ทำงานของพ่ออยู่ไกลมาก ต้องขับรถขึ้นทางด่วนทั้งไปและกลับ อ้อมเจรจากับพ่อขอแลกธนบัตรกับเศษสตางค์ โดยให้พ่อจ่ายค่าทางด่วนเป็นถุงเศษสตางค์ ซึ่งอ้อมจะนับให้พอดีกับค่าทางด่วนแต่ละเที่ยว พ่อตกลงยอมทดลอง ซึ่งผ่านไปได้ด้วยดี เจ้าหน้าที่ยอมรับถุงสตางค์นั้น อ้อมตามแม่ไปห้างสรรพสินค้า เลือกของมา สองถึงสาม ชนิด ที่ราคาไม่แพงนัก และจ่ายให้พนักงานเก็บเงินด้วยเศษสตางค์ในถุงที่นับไว้แล้ว เมื่อกลับถึงบ้านแม่ก็คืนเงินให้อ้อมเป็นธนบัตร น้าน้อยทำงานที่ธนาคาร อ้อมฝากทั้งธนบัตรและเศษสตางค์ที่เหลืออยู่ไปเข้าบัญชี รวมกับเงินฝากที่มีอยู่เดิม ทำให้อ้อมมีเงินเพิ่มขึ้นอีกเกือบเท่าตัว ทั้งพ่อและแม่ชื่นชมที่อ้อมรู้จักการออม ลูกจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรหรือ เสียงพ่อถาม อ้อมยังไม่ทราบเลยค่ะ ว่าจะทำอะไรดี แต่จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆก่อน พอใจอยากจะได้อะไรค่อยเบิกมาซื้อ หรือไม่ก็ฝากพ่อซื้อหุ้นได้ไหมคะ อ้อมทำเสียงอ้อน พ่อโยกศีรษะอ้อมด้วยความเอ็นดู เป็นความคิดที่ดี เรื่องการซื้อหุ้น แต่เงินจำนวนนี้ยังน้อยเกินไป ถ้าลูกสนใจจะลงทุนจริง ก็ต้องเริ่มศึกษาเพื่อเป็นข้อมูลให้ลูกตัดสินใจตอนโต แต่พ่อว่าเรามาช่วยกันคิดตอนนี้ดีกว่า ที่ลูกบอกว่าพอใจอะไร ค่อยเบิกเงินมาซื้อนั้น ไม่มีใครว่า เพราะเป็นเงินของลูก แต่เงินนั้นควรใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด ลูกต้องคิดว่าจ่ายเพราะความจำเป็นหรือความต้องการ พ่อหยุดพูดเพื่อให้ลูกคิด เป็นยังไงครับพ่อ ความจำเป็นกับความต้องการ ออสซึ่งนั่งฟังอยู่ด้วยซักขึ้นมาก่อน ความจำเป็นคือสิ่งที่มีผลต่อการดำรงชีวิต ถ้าไม่มีสิ่งนี้จะทำให้เราเดือดร้อน เช่น น้ำ ไฟฟ้า น้ำมัน ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม และอาหาร แต่ความต้องการคือการทำตามใจเรา เช่น มีเสื้อผ้าที่พอใช้อยู่แล้ว พอแฟชั่นใหม่ออกมา ก็อยากซื้ออยากได้อีก ทั้งที่ของเก่ายังดีอยู่ พูดง่ายๆ คือฟุ่มเฟือยนั่นเอง แต่ความต้องการบางอย่าง ถ้าเราคิดถี่ถ้วนรอบคอบแล้ว ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการจริง ใช้ประโยชน์ได้จริง มีคุณค่าจริง ไม่ใช่ซื้อมาเพราะความเห่อหรือตามคนอื่น อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นความจำเป็นได้ เงินที่ลูกเก็บสะสมไว้ อาจนำมาใช้ในส่วนนี้ได้ โดยไม่ต้องรบกวนพ่อแม่ ขณะฟังพ่ออธิบาย อ้อมยิ้มกริ่ม นึกอะไรอยู่ในใจไม่มีใครรู้ จากการคุยกันวันนั้น ทำให้ออสเริ่มสนใจจะเก็บเงินบ้าง ที่ชั้นวางของจึงมีขวดโหลของออสเพิ่มอีกใบหนึ่ง ผู้ใหญ่เฉลี่ยหยอดให้เท่าๆกันทั้งสองขวด พี่น้องสองคนไม่รอให้ผู้ใหญ่หยอดฝ่ายเดียว แต่จะเก็บเงินค่าขนมของตนที่เหลือหยอดลงไปด้วย ที่ทำงานของแม่มีงานสังสรรค์ประจำปี และให้ครอบครัวของพนักงานทุกคนไปร่วมด้วย อ้อมกับออสรู้สึกตื่นเต้น เพราะนานๆจึงจะได้ออกงานกลางคืนสักครั้ง อ้อมเอาเสื้อผ้าออกมาเลือกดูว่าชุดไหนเหมาะที่สุด จะต้องซื้อใหม่ไหมลูก แม่ถามเหมือนจะลองใจ ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้อมตอบ เพราะคิดว่าชุดที่มีอยู่ยังใช้ได้แม้จะใส่หลายครั้งแล้ว ยังไม่มีความจำเป็นต้องซื้อ ให้แม่ประหยัดเงินไว้ก่อน แต่อาจดัดแปลงชุดเก่านี้ให้แปลกตาไปจะดีกว่า ซึ่งแม่เห็นด้วย แม่ลูกช่วยกันตกแต่งเสื้อผ้า แม่ใช้เข็มกลัดดอกไม้ติดที่บ่าเสื้อข้างหนึ่ง ขนาดของดอกไม้พอเหมาะกับชุด แม่เลือกผ้าที่สีไปด้วยกันได้กับสีดอกไม้ มาทำเป็นผ้าผูกเอว ทิ้งชายยาวจนสุดขอบกระโปรง พอลองใส่ดูแล้วแทบไม่น่าเชื่อเลย นึกว่าเพิ่งซื้อมาใหม่จากร้าน ชุดของออสไม่มีปัญหา เสื้อแขนยาวสีฟ้าอ่อนตัวเก่งยังใช้ได้ กางเกงขายาวยังดูดี เพียงแต่เปลี่ยนถุงเท้าคู่ใหม่ เพราะคู่เก่าขาดแล้ว ออสขัดรองเท้าจนมันวับ เสื้อผ้าของใช้แม้ใช้มานาน แต่ถ้าซักรีดให้ดี หมั่นทำความสะอาด คนสวมใส่มีสุขนิสัยที่ดี ทุกอย่างก็ดูดีไปหมด พ่อกับแม่ยิ้มอย่างมีความสุข ที่มีคนชมลูกว่าแต่งตัวดี ทั้งหล่อ ทั้งสวย โดยเฉพาะอ้อมได้รับคำชมเป็นพิเศษ เมื่ออ้อมเล่าให้คุณป้า คุณน้า เพื่อนๆของแม่ฟังว่า ชุดนี้มีที่มาอย่างไร เมื่องานเลิกยังมีอาหารเหลือ เจ้าภาพจึงจัดอาหารใส่ถุงไว้เป็นชุดๆ แล้วเชิญชวนให้แขกนำกลับบ้าน สองคนพี่น้องรับอาสาไปหยิบคนละสองชุด แต่แม่เก็บไว้เพียงชุดเดียว ที่เหลือให้เอาไปคืน ถ้าทุกคนพร้อมใจกันหยิบแบบลูก จะไม่เหลือให้คนที่มาทีหลัง เอาไปมากกินไม่หมด ต้องเททิ้ง เสียดายของ แทนที่จะแบ่งให้คนอื่นได้กินบ้าง เอาแต่พอดีพอกินจะดีกว่านะ แม่อธิบาย อาหารที่ได้มาเป็นไก่อบและผักนึ่งหลายชนิด ทุกคนไม่อยากกินอาหารซ้ำ แต่เรื่องนี้ไม่มีปัญหา แม่เป็นยอดนักดัดแปลงอยู่แล้ว บ้านนี้ ไม่เคยทิ้งอาหารที่เหลือ เพราะถือหลักว่าต้องใช้ประโยชน์ให้คุ้มและประหยัดที่สุด แม่นำไก่อบมาคลุกเกลือแล้วคั่วพอเหลือง กลายเป็นไก่อบรสอร่อย ส่วนผักนึ่งแม่เอาไปอุ่น แล้วคลุกกับซอสหอยนางรม เพียงเท่านี้ก็อร่อยกันทั้งบ้าน ยายยังชมเลยว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ระยะนี้สองคนพี่น้อง แวะเวียนดูขวดโหลใส่สตางค์ เอาออกมานับบ่อยมาก บางครั้งก็เปิดสมุดบัญชีธนาคารดู มีการซุบซิบกันเป็นประจำ โดยเฉพาะกับน้าน้อย แต่พอพ่อกับแม่เดินเข้าไปใกล้ ทุกคนจะหยุดพูด หรือไม่ก็เปลี่ยนเรื่องพูดทันที ยิ่งใกล้วันขึ้นปีใหม่ ทั้งสามคนน้าหลานดูมีความลับมากขึ้น เมื่อวันปีใหม่มาถึง อ้อมและออสไปหาพ่อและแม่แต่เช้า ถือกล่องของขวัญคนละกล่อง เข้าไปกราบพ่อและแม่ อะไรกันลูก พ่อถาม ของขวัญปีใหม่จากลูกๆครับ ออสตอบแทนพี่สาว แล้วลูกเอาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะ แม่สงสัย ก็เงินที่เราเก็บสะสมไว้ไงคะ เราตั้งใจว่าจะเก็บเอาไว้ซื้อของที่ต้องการและจำเป็น ก็คือของขวัญนี่แหละค่ะ อ้อมตอบ พ่อไม่เข้าใจ พ่อแกล้งทำหน้างง ทำให้ลูกๆขำ ที่ว่าต้องการคือลูกๆอยากให้พ่อแม่มีความสุข ส่วนที่ว่าจำเป็นคือลูกอยากตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกมาด้วยความเหนื่อยยาก ของขวัญนนี้เป็นสิ่งแทนใจลูก อยากให้รู้ว่าลูกรักพ่อกับแม่มากค่ะ เราซื้อด้วยเงินที่เราเก็บออมเอง ไม่ได้รบกวนใครเลย อ้อมพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ลูกรัก แม่พูดได้เพียงแค่นั้นเพราะความตื้นตัน พ่อรีบพูดต่อทันที ขอบใจลูกมาก นี่เป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิตของพ่อแม่ ขอให้ลูกเป็นคนดี มีจิตใจงาม รู้จักกตัญญูรู้คุณเช่นนี้ตลอดไปนะ ทั้งสี่คน พ่อแม่ลูก โอบกอดกันอย่างมีความสุข
หลังจากที่เราได้อ่านเรื่องราวในบทที่สองแล้ว เรามาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ในบทเรียนกันค่ะ หนึ่ง กตัญญู สอง เงินแปร สาม ดำรงชีวิต สี่ ธนบัตร ห้า พดด้วง หก สังสรรค์ เจ็ด สุขนิสัย แปด หมาย เก้า เหรียญ สิบ เห่อ สิบเอ็ด หุ้น สิบสอง ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ต่อไปนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันค่ะ โดยแบบฝึกหัดนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดภาษาไทยที่คุณครูได้แจกไปแล้วนะคะ และให้เราเขียนความหมายของคำที่กำหนดให้ถูกต้องค่ะ ครูเอามาให้สิบคำนะคะ ให้เราหาความหมายโดยคำเหล่านี้นะคะ เราสามารถหาความหมายได้ในหนังสือภาษาพาทีหน้า สามสิบ และหน้า สามสิบเอ็ด ค่ะ ทีนี้เรามาดูว่ามีคำอะไรบ้าง หนึ่ง เงินแปร สอง เหรียญ สาม พดด้วง สี่ หุ้น ห้า ธนบัตร หก ตกแต่ง เจ็ด กตัญญู แปด หมาย เก้า ดำรงชีวิต สิบ เห่อ เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้ เราได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายเลยนะคะ ขอให้เราทำกิจกรรมหรือแบบฝึกที่คุณครูได้มอบหมายไปให้เต็มที่เต็มความสามารถนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ